ครับสวัสดีครับนะพบกับโค้ชอาร์ม จาก TheeStudio นะครับนะวันนี้ผมจะมาแชร์เกี่ยวกับเรื่อง การเลือกซื้อDumbbell การเลือกซื้อDumbbell นะครับก็คือจะเจอปัญหาสำหรับพี่ๆเพื่อนๆที่เวลาไปซื้อDumbbell ซึ่งไปถึงที่ ศูนย์การค้าหรือที่ช็อปแล้วเราไม่รู้จะเลือกซื้อDumbbell ในไซส์ขนาดไหน ที่เอามาใช้ออกกำลังกายจริงๆนะครับวันนี้ผมมีคำตอบนะครับมาช่วยแชร์ด้วยนะจากประสบการณ์ที่เอามาใช้จริงแล้วก็สำหรับแนะนำพี่ๆเพื่อนๆในการซื้ออุปกรณ์นะครับนะครับ ก็ Dumbbell ที่เห็นในช็อปทั่วไปนะครับมันจะมีไซส์ที่ที่พอที่เอามาเล่นได้สำหรับ ผู้หญิงอันนี้พูดถึงนะผู้หญิงก่อนนะครับมันจะมีห้ากิโล นะครับ อ่าอันนี้สามกิโลนะครับ สองโล แล้วก็จะไป หนึ่งจุดห้า กิโลนะครับเล็กลงไปอีกก็จะมีหนึ่งกิโลแล้วก็ ศูนย์จุดห้า ฮะแต่ทุกคนเคยสงสัยเนาะว่าเราจะเลือก Dumbbell อันไหนดีมาใช้ในออกกำลังกายสักหนึ่งครั้งหรือจะออกกำลังกายที่บ้านเนี่ยเราจะซื้อDumbbell มาใช้เนี่ยเราจะเลือกอันไหนดีนะครับนะต้องต้องขยายความก่อนนะบางทีเรา จะเวลาจะซื้อนะทั้งทีเราจะเลือกที่น้ำหนักที่ที่มันเยอะ ที่คิดว่าเล่นเยอะ น้ำหนักเยอะเราจะได้ประโยชน์เยอะแต่บางทีเราอาจจะ ใช้เกินขีดจำกัดของร่างกายของเรานะครับอาจจะหนักเกินไปในบางกิจกรรม หรืออาจจะ ทำให้เราเกิดการบาดเจ็บได้นะครับนะครับวันนี้ก็จะมี ตัวอย่างคร่าวๆง่ายๆสำหรับการนำอุปกรณ์ไปใช้นะครับที่จริงน้ำหนักเนี่ยผมใช้ทุกอันเลยนะครับในการ แนะนำออกกำลังกายหรือแนะนำโปรแกรมออกกำลังกายให้ member หรือให้คนที่มาออกกำลังกายนะครับตั้งแต่ ศูนย์จุดห้า เลยนะครับก็ก็แยก part ออกเป็นเหมือน weight weight training หรือเป็นสร้างกล้ามเนื้อสร้างกล้ามเนื้อถ้าผู้หญิงเนี่ยจะเล่นท่าอะไรบ้างซื้อDumbbell มาหนึ่งคู่เราจะเล่นอะไรบ้าง อืมหัวไหล่ หลังนะหัวไหล่หลังขา อ่าก็ถ้ากล้ามเนื้อมัดใหญ่จะเป็นกล้ามเนื้อขากล้ามเนื้อหน้าอกกล้ามเนื้อหลังอ่ะก็ห้ากิโล ห้ากิโลก็สามารถเล่นได้สำหรับคนที่มีพื้นฐานแล้วนะครับแต่จริงๆแล้วผมก็จะแนะนำน้ำหนักกลางๆสำหรับ พี่ๆเพื่อนๆที่ที่จะถามผมก็แนะนำเออเริ่มต้นสามกิโลหรือสองกิโลก่อนไหม เราเพิ่มเป็น ท่าง่ายๆแล้วเพิ่มจำนวนครั้งอ่า แปดถึงสิบสอง ครั้งถ้ายังพอไหวเราก็เพิ่มเป็นสิบห้าครั้งหรือยี่สิบครั้งในน้ำหนักที่น้อยๆนะส่วนหนึ่งเราได้กล้ามเนื้อ แข็งแรงขึ้นแน่นอน อ่าส่วนที่สองเราไม่เสี่ยงต่อการบาดเจ็บถ้าเกิดสมมติมันหนักเกินไป หรือเล่นในท่าที่มันยากเกินไปเล่นท่าที่มันยากเกินไปข้างหน้า ข้างๆเนี่ยสามโลเนี่ยผู้ชายก็ ก็แย่แล้วเหมือนกันนะครับก็จะแนะนำก็ สองจุดห้า หรือสอง สองโลสองกิโล อ่าหรือต่ำกว่านั้นนะครับและอย่างนี้ ไอ้ลูกเล็กๆ ศูนย์จุดห้า หรือหนึ่งกิโลเนี่ย มันจะใช้ออกกำลังกายอะไรได้บ้างทุกคนอาจจะเคยสงสัยแล้วหลายคนคงไม่ได้เลือกซื้อมาใช้ที่บ้านแน่เลยว่า เออลูกเล็กๆ ศูนย์จุดห้า เนี่ย มีประโยชน์แล้วเอามาออกกำลังกายยังไงดีนะครับใน part ออกกำลังกาย ขยายความอีกนะเราจะมีส่วน part สร้างความแข็งแรงนะครับส่วน part cardio เราจะเห็นในคลิปวิดีโอเยอะมากที่ที่จะมาทำตอนช่วงที่โควิดหรือช่วงที่เราอยู่บ้านนะจะเป็นถือ Dumbbell แล้วออกกำลังกายไปด้วยเช่นชกเช่นเคลื่อนที่เช่นวิ่งนะครับถ้านั้นเราจะมาใช้น้ำหนักห้ากิโลในในการวิ่งไปด้วยถือไปด้วยสองมือเนี่ย ก็ก็จะเล่นได้น้อยครั้งหรือไม่น่าจะเล่นได้นานเพราะว่ามันหนักไปประโยชน์ของมันมันอาจจะไม่ไม่ไม่ดีสำหรับการสร้างกล้ามเนื้อหรือลดน้ำหนักหรือแข็งแรงขึ้นต่อครั้งนะครับก็จะแนะนำว่า กิจกรรมของเราจะเล่นอะไรนะครับอันนี้ถ้าเกิดเรามาเล่น cardio เนี่ย ศูนย์จุดห้า เนี่ย เล่นต่อเนื่องสิบห้านาทีสามสิบนาที หรือมากกว่านั้นนี่ก็โอ้โห เอาเรื่องแล้วเอาเรื่องแล้วนะครับนะครับจับถนัดมือไม่ใหญ่ไป สบายๆวิ่งไปด้วยต่อยไปด้วยเคลื่อนที่ซ้ายเคลื่อนที่ขวา ง่ายมากนะครับก็ อีก part หนึ่งที่ ศูนย์จุดห้า เราเราใช้ในการออกกำลังกายหรือที่ผมนำมาออกกำลังกายคือ part เข้า cardio อ่าไม่ใช่ cardio ด้วยหนึ่งอันเป็น part core muscle คือกล้ามเนื้อส่วนแกนกลางหน้าท้องนะครับแกนค้างเช่นเราทำท่าพวก plank นะหรือพวก crunch ต่างๆที่ใช้ Dumbbell ไปด้วยนะหรือท่าที่เราจะนั่งนั่งเล่น V V-sit ถือต่อยซ้ายต่อยขวา ศูนย์จุดห้า เนี่ยเป็นทางเลือกที่ดีมากนะครับ เลือกที่ดีมากเลยนะครับถ้าเกิดหนึ่งเพิ่มเป็นหนึ่งเนี่ย เริ่มเริ่มหนักเริ่มเริ่มแย่เริ่มเริ่มจะลำบากแล้วนะครับหนึ่งกิโลนะครับมันก็ถ้าเกิดใครแข็งแรงทำก็ประโยชน์ก็จะเกิดขึ้นได้มากแต่ถ้าเกิด คนเริ่มใหม่ๆเนี่ย ก็จะยากหน่อยนะครับ ศูนย์จุดห้า ก็ ใช้ได้เลยใช้ได้เลยนะครับก็จะมี part cardio part แกนกลาง core muscle แกนกลางหรือพวกเล่นหน้าท้อง ก็กำลังดีเลยนะครับแต่ อ่าก็อาจจะพอได้เข้าสรุปเบื้องต้นในการเลือกซื้อ Dumbbell ในขนาดต่างๆนะครับพอเราผ่านไปสัก หนึ่งเดือนหรือสองเดือนอ่ะขยับไซส์ หนึ่งกิโลในท่าเดิม อ่ะในท่าเดิมก็ได้นะครับนะที่เราเคยเล่น ศูนย์จุดห้า แล้วนะครับต่อเนื่องไปถ้าเราพอไหวผ่านไปอีกสองเดือนสามเดือนผ่านไปประมาณสี่ สี่เดือนเราอาจจะเพิ่มเป็น หนึ่งจุดห้า อ่า มันก็จะค่อยๆเป็นขั้นบันไดก้าวกระโดด ค่อยๆขึ้น ค่อยๆขึ้นตามหลักการการแข็งแรงของร่างกายนะครับ ถ้าเกิดเราไปเลือกซื้อที่มัน หนักเลยเนี่ย มันก็จะเล่นได้แค่ข้อจำกัดมันก็จะน้อยนะเล่นท่าที่หลักๆ เล่นหน้า หัวไหล่หน้าแขน ที่นั่งเล่นปกติ ซึ่ง movement การเล่นน้ำหนักที่เยอะเนี่ย มันก็จะเริ่มน้อยลงแล้ว เพราะมันหนักมันเคลื่อนที่นะครับ แล้วมี อ่า ก็จะคร่าวๆคร่าวๆในการแนะนำ อุปกรณ์ในการเลือกซื้อ เลือกซื้ออุปกรณ์Dumbbell นะครับ มันก็จะมีนี่ส่วนผมซื้อมาใช้ของเนี่ยของ Decathlon นะครับ ที่บางใหญ่เนี่ยนะครับ ก็มีให้เลือกสีสวยๆเยอะเลย แต่ใน shelf เนี่ย ศูนย์จุดห้า เนี่ยเพียบเลย นะครับ อ่าเดี๋ยวถ้าคลิปต่อไปนะเดี๋ยวผมจะทำการสาธิตวิธีการใช้Dumbbellขนาดไซส์ต่างๆ ในการออกกำลังกายในท่าง่ายๆนะครับ โอเค วันนี้ หวังว่าจะเป็นประโยชน์ในการเลือกซื้ออุปกรณ์Dumbbellตามไซส์ต่างๆนะครับของพี่ๆเพื่อนๆทุกคนนะครับนำไปเลือกซื้อนะครับ แล้วก็ลองใช้กันดูนะครับ เจอกันคลิปหน้าเดี๋ยวจะมาสาธิตวิธีการใช้อุปกรณ์นะครับ ฝากกดไลค์ฝากกดแชร์ ฝากกดกระดิ่งกดติดตามด้วยนะครับ วันนี้โค้ชอาร์ม ทรีสตูดิโอนะครับ ขอบคุณนะครับ